ก็ว่ากันไปตามกระบวนการหลังจากนี้ก็แล้วกันนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจาก ช่อง
ดูแล้วก็บอกว่าน่าสงสารสำหรับคนที่สูญเสียเงินไปนะคะเพราะว่า จะติดได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
GeneralDamrasTV แต่จะพูดมิสเตอร์กัน
ไม่วิจารณ์แล้วเล่นกับความเป็นความตายคนนะ
มา
เสียชีวิตไป
เรามากับ part ที่ 2นะครับ
ค่ะในช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะและช่วงหน้ากลับมาค่ะมาดูการประชุมครม.ในวันนี้นะคะก็มีการอนุมัติงบช่วยพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วนะคะส่วนโมเดลบ้านประชารัฐช่วยคนจนตอนนี้คาดการณ์ว่ากระทรวงการคลังจะเสนอให้พิจารณาในสัปดาห์หน้าค่ะ
ว่าแล้วเสียงมาจากไหน เขาอาจจะมีรัฐ เกมรัสออกมานะดูนะครับผม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลรูปร่างสลิกโทร
แต่น่าจะนานนะ
1781 หรือคลิกซื้อที่
แน่ก็นะ
slickslim.com
เติมน้ำมันไหมพี่
นี่นาวาร่านะประหยัดเหลือเฟือ
เร็วหน่อยค่ะพี่
นิสสันนาวาร่ากระบะอีเกตบรรทุกแกร่งมาพร้อมข้อเสนอมอเตอร์โชว์เป็นเจ้าของได้ง่ายๆดาวน์ต่ำเพียง 19,999 บาทหรือนำรถเก่ามาแลกซื้อรถใหม่รับสุข 30,000 บาทเลือกข้อไหนก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
หนาวหญิงลี่มาถึงแล้ว
ก็ขอโทษเรื่องทีวีด้วยนะครับผม
ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
ผิดทาง ตอนขุดอะไรเงี้ยมันชอบเงียบ ตอนบวกเนี่ยโอ้โหพูดรัวๆแล้วผม เดี๋ยวพัดหน้า ยังเล่น minecraft Hardcore อยู่ อัด Minecraft เซิร์ฟเวอร์
ผมแนะนวัตกรรมเพื่อผมนุ่มตรงสวยช่วยลดผมชี้ฟูนาน 7 วันแม้สระผมใหม่เทรสเม่เคราตินสมูทเพียงใช้ทรีทเมนต์ก่อนหนีบผมเพื่อผมตรงสวยขึ้นนานถึง7วัน
วะ ของที่ไม่มีอยู่จะยิงปืน
เทรสเม่ดูแลของคุณอย่างมือโปร
<coughs>
เสียงสวรรค์ขวัญใจมหาชนเวลาใหม่
โอ้ยสร้างอย่างใหญ่อะ
พบกับการประชันที่ดุเดือดเข้มข้นของผู้เข้าแข่งขันที่คุณภาพคับแก้ว
สัญญา
ขึ้นมาเนี่ยโอ้ผมขนลุกเลยนะ
มาเป็นสื่ออารมณ์ได้ดีมาก
เสียงสวรรค์คนใดจะได้ผ่านเข้าไปในรอบเสียงสวรรค์ดวลใหม่เตรียมลุ้นติดขอบจออังคารนี้เวลาใหม่
ตายตายยา
6:20 ครับ
ไม่ว่าเวลาไหน
โอ้ย
คุณจะทำอะไรจะไปที่ไหน อร่อยทุกที่ทุกเวลา
แมวนำโชคจากโออิชิจะนำโชคดีมาให้คุณ แมวในตัวทองคำมูลค่า
อยู่ฝั่งนี้ด้วย
พร้อมแมวทองคำมูลค่า
อยู่ฝั่งนี้อยู่บนหัว
รวม70 ล้านบาท
มีสองที่อ่ะน่าจะลงข้างล่างลงไปนิดนึง
โออิชิแอปบนมือถือถึง31พฤษภาคมนี้
ทอง
เอาทองมาแทนแล้วกันจ้ะ
ทอง
นี่ไงข้างหน้า
มีทองแกะเกลือที่ไหนแจกทองยัง เขียนชื่อที่อยู่ลงบนกล่องแล้วส่งมาที่นี่แจกได้อีกครั้งทองรวม1 ล้านบาท20 เมษายนนี้ขายก็ได้
ไหนวะ
มาในช่วงนี้ครับมาดูบรรยากาศ
โอ้ ตายตายตายกูตายตาย โอ้ ไม่ไปไหน ฮะ มา ผมอยากมีคนเล่นนะครับอยากมีคนเล่นด้วย ผมเพิ่งเปิดคลิปผมเพิ่งสร้างใหม่เมื่อวานไอ้นี่นะครับผมเพิ่งสร้างใหม่2 วันแล้ว ลงคลิปได้2คลิปทำไมมีคน ติดตามผม4 คนแล้ว ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปนะครับกลับมา กลับมาอีกแล้วนะผม เมื่อกี้มีคนทักมานะครับ อยากมีคนเล่นเหมือนกันนะครับแต่เขาไม่ใช่ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ มันเชื่อมให้ไม่ได้ผมปิดเขาเรียกอะไรอะอะไรสักอย่างอะไม่รู้เหมือนกัน มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะ ใครมีวิธีก็ช่วยผมนะครับผม โอ้โหช่างมันเถอะ ค่อยเรามาคุยอีกทีนึง นี่ถ้ารัดนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะ สอนดาวน์โหลดนะผม รัดเซิร์ฟไทยครับผม ใครเล่นกับผมก็พิมพ์มานะครับ กูมีวิธีเว้ย ไม่ได้เลย ที่ขุดพัง พัง พัง ต้องออกไปตัดไม้ครับผม บอกว่าจะเลิกพูดครับผมนะครับผมเนี่ย จะเลิกพูดแล้ว ดูแปลกๆนะครับ ตอนเล่นกับพวกรุ่นพี่อย่างเงี้ยไม่เคยพูดเลย โอ้ยปวดคอหูดังก๊อกเลย อ้าวเห็นเหล็กมันจะเห็นนะ ผมไม่มั่นใจนะผมได้พูดไปยังว่าผมไม่ได้ใช้ไม้ตั้งโต๊ะนะครับผมใช้ เขาเรียกอะไรใช้โปรแกรมในเอาโทรศัพท์มาเป็นไมค์แทะเชื่อมกับโทรไอ้นั่นนะครับ เรียกว่าอะไร ไมค์เชื่อมคอมครับ ด้วยไฟล์ครับ ผมก็ไม่รู้วิธีนะครับผมไม่รู้นะครับ หาทางคลิปเอาเองนะครับผม แต่รัฐเนี่ยมีคลิปแน่นอนนะครับผม ต้องมีสมัคร ID อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครอยากได้กับผมครับให้กดตัว V นะครับในการพูด ชื่อผมก็อะไรเกมรัฐจะเป็นอย่างนี้นะครับ G E M M E R เนี่ยครับผมชื่อใดรัฐผมจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมเขียนผิดนะครับมัน G E M E R นะครับ รีบเขียนไปหน่อย ไป ผมชอบซิปแพ็คมีซีโร่อะ อยากได้ก็เรียกอะไรอยากได้ซิปแพ็คแสงอะแต่ผมจำไม่ได้ว่าคลิปไหน คลิปพี่ซีโร่นี่มีเยอะเหลือเกิน <laughs> จำคลิปชื่อคลิปไม่ได้นี่คือ ถ้ามันเยอะขนาดไหนผมนั่งหาได้แต่ผมจำชื่อคลิปไม่ได้ มีทางขึ้นด้วย ผมไม่ใช้ไฟตัดแล้วกัน ตัดต้นไม้ครับผม ตัด พอสมมติพูดเบาๆนะไม้ตัวนี้ต้องพูดดังๆคิดดูครับ เพราะฉะนั้นแตกต่างจริงๆนี่นะผมพูดแบบ ธรรมดานะครับ โอ้แต่เขาได้อะไร พอเขาได้ บ้านโอ๊ยบ้านโอ๊ยอยู่ไหน มา ถ้ามีเพื่อนที่ผมบัตรยังไงคลิปไม่น่าเบื่อแน่นอนครับผม วันนี้พูดทั้งคลิปแน่นอนถ้ามีเพื่อนนะครับ ขุดถ่านขุดถ่าน โอ้ยลืมขุดถ่านตรงนั้นอะไม่ oh no nope โอ้ย29ก้อนเลยเหรอ โอ้ยวันนี้เหล็กเยอะเว้ย โอ้โหอยู่ข้างๆกันเลยนี่หว่า สร้างบ้านอย่างนี้ก่อนนะครับผม มันจะมืดอย่างไง รอลงถ้ำซะดึกเลยกู ผมอาจจะมีคำตัดหลุดมาบ้างนะครับผม มันสเรงนะครับไม่ใช่หรอก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเด็กผีมาครับผม เหล็ก 7 อัน นะครับที่ขุด ไปเก็บ ครับที่ขุดแล้วก็ ไว้ครับดาบเผื่อดาบเหล็กไอ้ดาบหินพังนะผม ผมอยาก live stream สดนะครับผม แต่ ยังไงดีเขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่ายังไม่มีโปรแกรมที่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมไปหามาให้นะผม ลอง มัน ผมขอจบคลิปแต่ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็น part ที่2แล้ว บ๊ายบายนะครับผม